สวัสดีครับสบายดีเด้อทุกคน Hi everyone มาพบกับผมอีกแล้วช่องจอนนี่บายเกินทุกคนวันนี้มาเปิดคลิปอยู่ในครัว วันนี้มีนัดกับปีใหม่ว่าทำอะไรกินกันอยู่บ้านนะ แล้วก็จะลอง จะลอง Air fryer ใหม่ด้วย ตอนแรกบ่าวแหลมกับโบว่าจะมาแต่คงจะพักผ่อนเนาะ แต่เดี๋ยวมีอะไรเราก็จะเอากระดูกหมูใส่นี้ลองของใหม่เลย แล้วก็ทำอะไรแกงหน่อไม้เนาะ
ใช่
นี่ตอนนี้หมักหมูไว้แล้วทุกคน หมักหมูไว้เรียบร้อยเอาไว้ใส่นี้
อันนี้พี่จอนนี่มักเอง
ปีใหม่ก็ กำลัง ทำ
แกงจะแกงหน่อไม้
คั้นใบยะนางอยู่
แม่
ก็แก๊กก็แก๊กกันอยู่ในครัวอะไรวันนี้ หาแนวกินแซ่บๆบ้านๆนะ มาเดี๋ยวลอง ลองของเล่นใหม่ของคน ใส่เข้าไปเลย ทอดแบบ แบบไม่ต้องใช้น้ำมัน
หม้อทอดเพื่อสุขภาพ
ตอนนี้เราก็ปล่อยไว้เลย
มันเห็ดเบียดกันแล้วเนาะพี่น้องมันซุปขึ้นนะข้างในนะ ใส่พลังงานเอียงเนาะไฟฟ้าอบบ่ สินดิบๆเอาเข้าไปกระซุกเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้
อื
อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้เนาะน้ากบเอามาให้หน่อไม้นี้
ม อร่อย อร่อยอีกแล้ววันนี้ทุกคน วันนี้บุฟเฟ่ต์ไหม
ไม่เอาละค่ะพอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
บุฟเฟ่หน่อไม้
แกงนะ อ่าบุฟเฟ่ต์หน่อไม้ โอ้โหดูดิย่านางเนาะ
หนำยานะ นี่จ้ะ บ่มีกระซอด
เฮ้ยอันนี้เป็น อันนี้เป็นคลิปแรกเลยไหมที่เราทำอะไรกินในครัว เราเคยเราเคยทำอะไรกินในครัวไหมเอาเหรอ
เคยแล้วค่ะ แต่เราแค่ไม่ทำหน่อไม้ทำผัดกะเพราทำเยอะแยะ
เอาไม่เปิดแก๊สเหรอ
ยังค่ะ เพราะว่าเราต้องตำอันนั้นใส่อีกได้พี่น้อง เขาเบื่อ สีน้ำแกงหน่อไม้เป็นคลิปแรกที่เราแกงหน่อไม้กินเห็นดิอยู่อยู่บ้าน เราทำในแกงหน่อไม้จะเถื่อ นี่ถ้าเบิ่งว่ามันสิสุกอยู่บ่พี่น้อง
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อเช้านี้พี่ไปซื้อข้าวข้าวสารมากี่บาทคะ
ถุงหนึ่งสามสิบเจ็ดบาท
โลหนึ่งสามสิบเจ็ดบาท
เนาะ
ตามเขาเบื่อเนาะ
เออมีครัวอย่างนี้ก็สบายกว่าอยู่ในห้องเนาะ
ค่ะ
เปิดแก๊สยัง
อันนี้เป็นหมากมาละเนาะพี่น้องยานั่งที่ห้าใส่โบเบิร์ต ใส่พริกหลอด้วยเนาะ กินเป็นปะ
ใช่ดิ เป็น
พริกหลอคืออะไรพี่หูบอก
ลูกโดด
อะไรนะคะ
ลูกโดด
อ่ะ
ใช่ปะ
แม่แม่แม่ ว่าพี่จะไม่รู้ ใส่ลูกโดดเข้าไปด้วย ใส่ซ้ำหาหกหมากก็พอแล้วพี่น้อง ที่เหลือนะตำ ใส่พริกล้อบาดนี้ไปเออ
พริกหลอ
พริกล้อ เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้ให้พี่จอนนี่กินแซ่บๆพี่น้อง ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วเมื่อคืนบ้านเราไม่ได้กินข้าว
มาเด้อมาเด้อกว่าจะสตาร์ทรถมาถึงกันก็สุกพอดีแหละ <laughs>
เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วเนาะเริ่มฟดละ อันนั้นพี่หมูพี่ อยู่ไหนที
เบานิดนึงก็ได้ร้อย ประมาณนี้แหละ
มาพี่น้องแล้วล่ะ ตำแล้วแล้วอาซิบแดกปันไดเนาะพี่น้อง เป็นห้ากะ ตักใส่หม้อ โอ้อยากเห็ดแกงหน่อไม้คายเลยพี่น้อง แต่ว่าเขาต้องมีบัตร เอ็ม โอ ยู ก่อนเนาะบัตรแรงงานเขาต้องสิเห็ดของขายได้
แกงหน่อไม้เนาะถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทเองเหรอ ถ้าถุงหน่อยๆได้อยู่ยี่สิบบาท เดี๋ยวนี้ต้นทุนมันแพงได้เด้อ
ผักขยง
มอนี่ มอนี่เบิ้งปีใหม่สิคิดว่าเบิดจักบาท หมักพริกสิบบาทใบยะนางสิบบาทผักขะแยงสิบบาท หมักมาละกินกับเอ้ยโบนับของกินกับเนาะ สามสิบบาทแล้วก็หมูพี่พี่ซื้อหมูมาจักบาท
อ่าร้อย เกือบสองร้อยอ่ะร้อยเก้าสิบกว่าบาท
ร้อยเก้าสิบเลยป่ะ
อืม
ร้อยเก้าสิบอันนี้ก็สิประมาณ มันใช่เหรอร้อยเก้าสิบจริงเหรอ
ใช่ ที่พี่ซื้อมา
ทั้งข้าวสารหรือเปล่ารวมข้าวสาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวสารสามสิบเจ็ดบาท
ข้าวสารกับสีซ้ำนี่กับสีประมาณอยู่
ตีไป ห้าสิบบาทอ่ะ
ห้าสิบบาทเนาะ
เอ้ยไม่ถึงหรอก
เอาเพราะว่าอบไปก็เยอะกว่านี้แค่นี้เดียวห้าสิบบาท
อ่า ตีไปห้าสิบบาท
แปดสิบบาท หน่อไม้เขาบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาซื้อไปแหละเศร้ากว่าบาทมั้งเนาะสิบปลายบาทเกือบเศร้าบาท นะ
ยี่สิบห้าบาท
เออ
ก็ได้อะ
ปลาแหลกปลาแหลกเศร้าหาบาท ปลาร้อยร้อยปลายบาทแล้วพี่น้อง หน่อไม้เขาบ่ได้ซื้อแต่ว่าปลาแดกเขาซื้อมาเขาก็ใส่บ่ได้เบิดเทื่อเดียวนะ ใส่สีแบบว่าเป็นนัวอีกโอ้ หมอนี่ร้อยบาทไปขายได้เท่าไรได้บ่สองร้อย
ไฟมันไม่แรงอ่ะ
อุ้ยลืมลืมนับเฮด ต้องค่อยๆก็ได้ มันล่มเนาะพี่ต้องไปปิดพัดลมก่อน อ่ะเฮดนี่ก็หกสิบบาท หมอนี่เกือบสองร้อยบาทไปขายได้ ถ้าขายได้สองร้อยห้าสิบก็ไม่คุ้ม มีใครสนใจไหมเนาะถ้ามีใครสนใจมากเด้อพี่น้องสิแกงให้กิน ถ้าเป็น เอฟ ซี ปีใหม่ก็มาเล่นน้ำแกงให้กินฟรีพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวล้างเฮ็ดก่อนเนาะ ถ้า F เอฟ ซี ที่ตามมาจากช่องพี่จอนนี่อ่ะหาสิบบาท แต่ถ้า เอฟ ซี ที่ตามมาจากน้องปีใหม่ซาลาไต่กินฟรี <laughs> หยอกหยอกเด้อพี่น้อง
สงสัยพายุจะเข้าเมืองไทยแล้ว เพราะว่า เขาส่งข้อความมาเข้ามาทางโทรศัพท์เนาะ บอกว่าพายุจะเข้า
เฮ้ยปีใหม่ก็ก็เห็นนะคะ
ให้ระวัง
ปีใหม่ก็เห็นว่าเขาส่งข้อความมา อันนี้ใส่หมูลงไปเนาะพี่น้อง มันกินได้ถึงพรุ่งนี้ปีใหม่ว่าเนาะ กินโบเบิร์ดเราพี่น้องสองคนต้องต้องแบ่ง เพราะว่าเขาใส่ข้าวเบื่อได้เด้มันจะได้ข้นๆถ้าเขาใส่ข้าวเบื่อหน่อย จองตัวนี้บ่ได้เรื่องเอาจองตัวนี้หรอ บ่อยากใส่ไฟแห้งเกินเพราะว่า ข้าวเบื่อสิติดหม้อใหม่ เฮ็ดไฟอ่อนๆก่อน มาพี่น้องได้เวลาปรุง ได้เวลาปรุงแล้ว ใส่ ปลาแหลกลงไป
ไม่เขย่าก่อนเหรอ
ไม่ต้องขยับอะไร แม่บุญล้ำเนาะ ใส่ขนอนิดนึง
แล้วก็ผงนัวนิดนึงซองนึง <laughs> เบาเบาเบา
อันนี้มันก็เค็มเหมือนกันเนาะ คอยดูเหอะว่า ของใครจะอร่อยกว่ากัน เนาะ พี่คิดว่า ของพี่จะสู้แกงหน่อไม้พี่ใหม่ได้บ่
ได้ หมักหมู
ใส่เป็นนัวเนาะพี่เนาะ
หมัก หมักหมูอร่อย โอ้โหเบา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 
มันเป็นสูตรของแกงหน่อไม
โอ้้ย ใครเป็นคนพูดคำว่าไส้หลายแซบหลายอยากจะรู้จักจังเลย
เขาพูดความจริง ใส่ปลาแหลกพี่ไม้นะพี่น้อง ปนกันนะมีปลาแหลกยังก็ใส่ปลาแหลกกันนะแต่ว่าเขาว่าต้องเผาใส่หลายเพราะว่ายังมันเค็ม
อืม
มีปลาแหลกตอนเด้เนาะพี่น้องปลาแหลกตอนลาวไต่ใส่คือสิแซ่บ อันนี้เป็นเฮดเนาะ เดี๋ยวอันนี้เฮดเขาพี่น้อง ทาเฮดก่อน คันสิใส่เบิดหน่วยก็คือสิหน่วยใหญ่โพด ไปซื้อเฮดมาหมู่บ้านนี้พากันลืมเฮดไหวบ่รถใครอยู่ล็อกมันยัง ยังกินไหลเนาะพี่น้องมันยังบ่ทันได้เละ หน้าตาแกงหน่อไม้แบบย่างน่ากินขนาดพี่น้อง
โอ้โห น่ากินมาก หมูพี่นะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมพี่น้อง
ร้อนเด้อ ร้อนนะ
ขาดแป้งนัว
เอาอีกแล้ว ถ้าไม่ได้เติมนี่คือไม่ใช่ปีใหม่เด้อทุกคน ถ้าเป็นปีใหม่ของแท้ต้องเติมทุกรอบ
เติมเกลือขาดเกลือ
อ๋อ
นิดนึง ใส่เกลือเพราะให้มันมีความนัวเกลือจังหน่อยพี่น้อง ที่ปีใหม่มา แบบ ขออภัยในความเบาไทยซับลาวเบาลาวซับไทยเด้อพี่น้อง ปีใหม่แบบว่าเห็นแบบเบากับพี่จอนนี่พี่จอนนี่เบาไทยมันก็ได้เห็นให้ปีใหม่เบาไทยพี่น้อง แบบในความที่แบบว่า ถ้าเป็นปีใหม่แท้ๆแกงอยู่ลาวเนาะพี่น้องเราต้องเติมเป็นนัว พอเรามาอยู่ไทยเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่พี่น้อง
ภาษาอังกฤษก็ได้นะเมื่อวานนี้ยังพูดภาษาอังกฤษอยู่เลย
อะไรคำ ปีใหม่เพิ่งถอด
อ๋อ
คำว่าอะไรยัมมี่เหรอ
อะไรอีก
Love you baby
คิดถึงล่ะ
อ่า I miss you
Miss
I miss
I miss you อ่า
มิสสาซีบ
ไม่ใช่ miss miss
อ่า พี่ชิมไหม
อืม หอมผักอันนี้เนาะ
เอ้ยแต่ว่าพี่จอนนี่บ่บ่ค่อยบ่ค่อยมักผักกะแยงเนาะพี่น้อง
มันหอมแบบแปลกๆอ่ะ เอาเลยใส่เลย
พี่จอนนี่หามักอันนะผักอีตู่หลายกว่า ทางฝั่งไทยเพิ่นสิแกงใส่ผักอีตู่เนาะส่วนส่วนใหญ่ พี่ใหม่ใส่ผักขะแยงเด้อตักออกก่อนไหม
ใส่เลย ไม่ไม่กินได้
ว้าพี่น้องใส่ผักขะแยงหลายๆผู้ใดบ่มักนี่คิวเลย ปิดแก๊สเนาะบัดนี้ ปิดหลุมก่อนจังปิดเถอะ เอฟ ซี บอก อืมพี่น้อง น่ากินมาก
อืม
ปิดไว้
เดี๋ยวพี่ดูหมู ดึงหมูออกมาดูหน่อยที่เป็นไง
พริกเนาะ กลับด้านเนาะ
อืม สุดยอดจ้า มาพี่กลับเอง
โอเค เดี๋ยว
กลับนิดนึง เอ้า
ดึงออกอ่ะ เสียดายเนาะพี่น้อง เจ้าของหมอบ่มากินน้ำพี่โบพี่แหลมคนที่ถือหมอให้ อื้อขักได้นี่ถอดหมอถอดแรงน้ำมันนี่ ดีต่อสุขภาพและหมอแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวปีใหม่จะ ตอนล้างหม้อ จะเห็นว่าน้ำมัน มันหยดลงไปอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
โอ้โหหอมผักขะแยง มันหอมนะแต่มันหอมแปลกๆอ่ะ
เหล็กนอกไม่รู้จักหรอก ผักกระแยง
ไม่ต้องตักเยอะได้แต่กินไม่หมด
อืมใครบอกว่าจะกินไม่หมดคะ ดารับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยข้ายังสิกินบ่เบิด อันนี้พี่สุกยังคะ
ถูกแล้วลองดึงออกมาดูดิ
สุกยังได้ปะ
อุ้ยสุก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 ปิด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 
ถอดไหม
ทอดทอดทอด อืมดูหน้าตา หยิบใส่จาน อืมซี่โครงหมู ป่ะกินข้าว หิว หิวจัด
หิวจัด มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อมา ลองหมูก่อน
ลองแกงหน่อไม้ก่อน อุ๊ย
อืมโอ้
ปีใหม่ไปเอาพี่กินรอแล้วแป๊บนึงปีใหม่ไปเอาอันนั้น
หิว
หมักมาละลืม
อื ม
อร่อยปะ
อืม ครับทุกคน
โอ้ยผักกระถินเนาะ ผักกระเฉดอยู่ข้างบ้านเราจะไปเก็บเอาพี่น้องอยาก
อืม
อันไหนอร่อย กว่ากัน
อร่อยทั้งสองนะ อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
อืม
พี่ว่าคนเรา เรียกหมากอะไร หมากอะไรคะ อะไรเออ
ก็มาละ
อืม คนเราเขาบอกเลยเอิญหมากมาละ
อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร
เขาจะเอิญว่าหมากพักไส้
ผักใส่ อืม
พักใส่หมากพักไส้
อืม แซ่บ ขออนุญาตกินข้าวกันก่อนเด้อทุกคน คลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ อืม ร้อน
อร่อยอยู่ตอนหมูพริก
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย